โตโยต้าอัลติสเก๋งขนาดกลาง รุ่นท็อป พันแปด เอส งบผ่อน หกพัน ครับ ไอเสมรถซิ่ง จัดมาให้แล้วครับพี่น้อง มาสวัสดีครับ พ่อกับไอเสมรถซิ่ง คนหล่อคนเดิมคนดี คนนี้จัดรถสวย รถเก๋งขนาดกลาง ราคาถูก ไม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินแล้วครับนะนี่คือ All New Toyota Altis หนึ่งจุดแปด S ตัวท็อปสุดรถปี สองพันสิบหก นะกุญแจ สอง ดอกสวยๆ เกียร์ออโต้จ้ะ สามแสนกว่าบาท ไม่ เก้าหมื่น กิโลเมตร ผ่อนเดือนละ หกพัน ครับพี่น้อง มาเลย เบาะหนังสวยงามนะออกรถศูนย์บาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน โคโรล่าอัลติส หนึ่งจุดแปด S ตัว S คือตัวท็อปสุดนะของ Toyota นะจ๊ะ ถ้ายาริสก็ตัว S ท็อปสุด Vios ก็ตัว S ท็อปสุด อัลติสก็คือตัว S ท็อปสุดนะจ๊ะพี่น้อง สเกิร์ตรอบคันสีสันสวยงาม มาเบิ้งของเคียง ของเครื่องยังไม่ได้ล้าง แต่ว่าหัวนุ่งหัวน็อตเดิมหมดเลยครับผม ติ๊กเกอร์ก็เดิม แผ่นเพจก็เดิม มา จัดได้ทุกอาชีพครับ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมง ทุกอาชีพ ฟรีดาวน์ผ่อนหกพันไอเสมรถซิ่งจัดให้พี่น้องรับชมผู้จากจังหวัดใดคอมเมนต์บอกไอเสมครับ เป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงาน พิมพ์คำว่าโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุด ไอเสมของแท้ ไอเสมคนจริง ไอเสมจัดให้ ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน โคตรสุดเลยวัยรุ่น